ฝั่งนี้ต้องงัดแผนกระโดดเสิร์ฟมาแล้วครับเสิร์ฟธรรมดาไม่ได้แน่นอน นี่แหละครับโอ้โหต้องเสิร์ฟแรงเข้าไว้นะครับ6เอาเรียบร้อยเอาแล้วครับ ถ้าเจ้าเอฟกระโดดเสิร์ฟแบบนี้นะครับโอกาสที่จะเป็นแต้มมีนะครับตอน ตกลงกันเสิร์ฟฟรีนะครับเสิร์ฟยังไงก็ได้ขอให้ข้ามนะครับ ไม่ได้จำกัดว่าจะเสิร์ฟเส้นไหนด้วยนะครับ ตกลงกันที่เสิร์ฟแบบนี้นะครับเสิร์ฟยังไงก็ได้ขอให้ข้ามนะครับ จะเส้น1เส้น2เส้น3เส้น4นะครับ นี่นะครับพม่าปั่นหยอดเอาแล้ว เอาปั่นมาอีกแล้วโอ้โหปั่นเงียบ ไม่ต้องตามนะครับถ้าเปิดตะกร้อแตกไม่ต้องตามนะครับตามไม่ทันแน่นอน เอาปั่นมาเปิดหนึ่งได้แล้วอยู่ที่เจ้าเอฟโอ้ยยกหล้นไปเอาเปิดหัว ปักเข้าให้เรียบร้อยนะครับประมาณมหาชัยนะครับ ปั่นมาอีกแล้วหยอดเอาแล้วยกขึ้นไปเอาเจ้ากันกระทืบไปเรียบร้อย 12-9เอา 13-9เอาเปิดเขาเอายกขึ้นมา กระทืบมาจากท้ายสนามเอาเจ้าเอฟยกเข้าไปเอาเตะประคองมาก่อนไม่ข้ามหมู แต้มตามอยู่ที่93นะครับ เอาปั่นมาอีกแล้วเอาแล้วเปิดได้อยู่เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าเอฟปักเข้าให้เรียบร้อย 13-9เอาเสิร์ฟไปเปิดหัว ยกหัว เอาล้นโอ้โหเจ้ากันเข้าไปลึกนะครับเจ้าเอฟเปิดแตกเจ้ากันก็ช่วยอะไรไม่ได้เรียบร้อยนะครับมี บอกว่าตกลงเสิร์ฟ เอาเปิดหนึ่ง ยกสองเอาเจ้าเอฟปักเข้าให้เรียบร้อย เสิร์ฟออกนะครับ เอาปั่นมาอีกแล้วเปิดหัวได้เอาแล้วเอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าเอฟปักเข้าให้ โอ้เจ้าเอฟเตะติดเน็ต 10 10 10 13นะครับ เอาเปิดหัว เอายกก็ยกห่างเจ้าเอฟต้องเตะคอไปก่อนเอาพม่าเปิดหนึ่งเอายกสองเอายกห่างเหมือนกันปาดมาใส่เน็ตโอ้ย13-10นะครับ จะขึ้นแท่นได้หรือไม่เอาเปิดหัวเปิดแตกเรียบร้อย ขึ้นแท่นไปแล้วนะครับเจ้ากันกับเจ้าเอฟ นี่แหละครับตะกร้อเสิร์ฟฟรีมีดีที่ลูกเสิร์ฟ14-10เกมไม่เกม เอาโป้ยเสิร์ฟลอดเน็ตโอ้โหเป็นเหลี่ยมจีบนอกรายการนะครับทางทีมงานมหาชัยรับให้นะครับเอาเปิดแตกเรียบร้อย 11-14เอาเปิดหนึ่งยกเอาเรียบร้อย 12-14เอามาแล้วเจ้าเอฟเปิดหนึ่งเจ้ากันยกหวานหวานยกห่างเจ้าเอฟเตะเอาไปเรียบร้อยโอ้โหเจ้าเอฟบอกยกอะไรแบบเนี้ยว่างั้นเอาละครับเกมไม่เกมนะครับ 14-12เกมไม่เกมเอาตัดหยอดไปโอ้เรียบร้อย จบเกมแล้วครับ เจ้าเอฟกับเจ้ากันเอาชนะด้วยสกอร์ 15-12